เป็นยังไงบ้างของขวัญหลังฝึกคว่ำลูกหือ เฮ้ย อ้ายโวยวาย
อืมเอาอะไร
ถ่ายวิดีโออยู่นะเธอนะ
อืม
เล่นไปทำอะไรก็ทำไม่ต้องไม่ต้องสนใจครับ
เอาอะไร เอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร เอาอะไรคะ
ขอขอลองคว่ำอีกทีนึง แม่ขอลองคว่ำอีกทีนึง
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอคะเอาอีกเหรอ ไม่น่าใช่นะ จุ๊กกู ฮะจ๊ะ ฮะ ฮะ
ทำหน้าเป็นเด็กอารมณ์ดีเดี๋ยวเธอ
เออเออเออ เออ จ้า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 
<laughs>
จ้าจ้าจ้า จะกินเหรอจะกินเหรออ่ะอันไหนลองชิ อืม